เบียร์จ๋าอาริกาโต สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับน้องฝ้ายเบียร์จ๋าและเบียร์จ๋าอาริกาโตะซีซั่น3ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโอซาก้าแล้วค่ะ อีกหนึ่งร้านกินดื่มที่อยากจะพาเข้าไปดูนะคะ เข้าไปกินให้ดูเนี่ย นั่นก็คือร้านอิโซมารุค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่ คิดว่าน่าจะฮิตในหมู่คนไทย เพราะว่ามันเปิด 24 ชั่วโมงด้วย แล้วก็มันเด่นเรื่องอาหารทะเลค่ะ จะมีเมนูหนึ่งที่ฮิตๆถ่ายรูปมาโชว์กันบ่อยๆ ก็คือที่มันมีกระดองปูแล้วก็มีมันปูอยู่ในนั้น แล้วก็วางอยู่บนเตาย่าง เดี๋ยวเราจะลองไปดูกัน แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามานั่งภายในร้าน อิโซมารุแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็ได้สั่งมาแล้ว ตอนนี้เราสั่งมา2อย่างค่ะ แล้วก็เบียร์ อันนี้คือมันปูนะคะ กลัวหลุดมือ โคตรมันอะ มันแบบมันอะ ร้อนร้อนร้อน อร่อยอะ ที่ร้อนนี่ไม่ใช่อะหน้า <laughs> หน้าอังเตาอยู่ อย่างต่อมานะคะที่เราได้ออเดอร์มาก็คือนามะทาโกะค่ะ นี่แหละสิ่งที่เราตามหา กรอบมากอ่ะเนี่ยให้ฟังเสียงเคี้ยว อันนี้ถามเขาแล้วว่ากินยังไงเขาบอกว่ากินได้ทั้งสดแล้วก็ย่างนะคะ แต่น้องฝ้ายชอบกินสดมากกว่า อร่อยค่ะ สองอย่างนี้ถือว่าผ่าน เป็นกับแกล้มชั้นเลิศใช้ได้ ชอบอันนี้อ่ะ ขอย่างหน่อย นี่ มันกรุบกรอบด้วยตัวของมันอยู่แล้วอะโหจานนี้สั่งได้เรื่อยๆเลยอะ เป็นคนชอบปลาหมึกอยู่แล้วนะคะ สำหรับการมาร้านนี้นะคะ เขาจะให้สั่งผ่านแท็บเล็ตอันนี้ค่ะ ก็จะมีเมนูให้กด แต่ว่าถ้าเราเป็นคนไทยเราอ่านญี่ปุ่นไม่ออก มันก็จะมีให้เปลี่ยนภาษา เป็น English นี่เข้าไปเมนูเบียร์แล้วกัน อันนี้เบียร์สดแก้วละ300 เยน สั่งเบียร์ก่อน พอเรากดสั่งเสร็จเราจะได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดอยู่ตรงนู้นนะคะ เขาก็จะได้รับออเดอร์ เดี๋ยวเราจะสั่งเมนูต่อไปนะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าก็น่าจะเด็ดอะนะ เพราะว่า search มา นี่เราจะเลือกเมนูหอยค่ะ อันนี้ เราจะสั่งอันนี้ไหมหรืออันนี้ดี อันนี้ดีกว่า ดูอลังการดี เรียกว่าโชว์รวยอะ นี่นะ 1 อัน ก็ to order นะ แล้วก็ to order นะ รอจ่ายตังค์อย่างเดียวค่ะ เท่าที่หาข้อมูลมามันจะมีหอย4ชนิด อย่างละ2ตัว อันนี้ก็คือหอยปีกนก เอาไปเลย วาง <laughs> ไอ้เหี้ยร้อน อันนี้มันยังมีชีวิตอยู่เลย หอยมันยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ อันนี้มันคือหอย ซาซาเอะค่ะ แล้วก็มีหอยตลับ ที่ใหญ่มากๆนะคะ อันนี้ต้องเอาไปโดนความร้อนก่อนมันถึงจะอ้านั่นแหละ แล้วก็มีหอยโฮตาเตะค่ะ ไอ้เหี้ย ทรายเต็มเลยอ่ะ แดกได้ไหมอ่ะ เนี่ยลงแค่นี้ก่อน เต็ม นี่มันเปลือกมันนี่ เอ้ย มันยังขยับอยู่เลยอ่ะ หอยสดมากจริงค่ะ มันดิ้นให้เห็นกับตา เนื้อดิ้น เนื้อดิ้น หลังจากที่เราสั่งหอยมา1ชุดนะคะ แล้วก็ย่างไปอย่างไร้สติ <laughs> ไร้วิธีการใช้งานอย่างถูกต้อง เราก็ได้กินมันไปหมดแล้ว คราวนี้เราจะมา นำเสนอวิธีการย่างหอยที่ถูกต้องนะคะ เนื่องจากว่าเราขอคู่มือการใช้งานหอย อันนี้คือหอยซาซาเอะค่ะ หน้าตาของหอยนี้มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะมีกระดองนะคะ แล้วก็จะมีตัวมันออกมาที่เราบอกว่ามันสดเนี่ยแหละ นี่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 มันหุบเข้าอีกแล้ว วิธีการย่างหอยที่ถูกต้องของชนิดนี้คือให้คว่ำแบบนี้ค่ะ ให้ย่าง 5 นาทีนะคะ จนมันแห้งค่ะ ระหว่างนี้เราก็กินเบียร์รอ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็คือแท่งเหล็กอันนี้ที่มันจะมีด้านแหลมๆอยู่ ในการเสียบมันขึ้นมา นี่ อุ้ยตัวใหญ่ อุ้ย อลังการว่ะ แล้วก็เราให้มันกลับเข้าไปใหม่นะคะ แล้วเราก็หยดโชยุประมาณ 2-3 หยด ไม่รู้หยดหนึ่งของเขามันเป็นยังไงอ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ให้มันกลับเข้าไปใหม่ค่ะ แล้วก็ให้ย่างแบบนี้เหรอ แล้วค่อยกินค่ะ 30 วินาที นี่เปลือกมันน่ารักจังเลย กินไงอะดูควันดิ ควันยังอยู่เลยเนี่ย หอยซาซาเอะนะคะ เนื้อมันอร่อยดีอะแต่ว่ามันทำไมมันมีความขมอะดีมันเหรอ มันมีบอกไหมอะ โหขมติดลิ้นเลยยังกับ double IPA มันไม่ขมละ คือมันกรุบมันกรอบมันแบบ สดอะ อันนี้อร่อยเลย หอยหวานเลยอ่ะ อ่ะขึ้นเรื่อยๆไอ้นี่ไงนี่ไง นี่ ความสดนี่เป็นอันดับหนึ่งเลย แต่มันมีทรายด้วยอ่ะ มันจะแบบเคี้ยวไปแล้วแบบกรึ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 บอ่ะ มันมีฟองติดปะ ไม่มีอ่ะ อิทาไดคิมัส อร่อย แต่เนื้อหอยค่อนข้างเหนียวนิดนึง และนี่อีกหนึ่งเครื่องดื่มที่เราสั่งมานะคะ นั่นก็คือไฮบอลค่ะ สำหรับใครก็ตามนะคะที่ได้มีโอกาสมาเยือนที่ร้าน ISOMARU นะคะ ก็มันจะมีเมนูหอย ที่เขามีแนะนำวิธีการย่างอย่างถูกต้องตามสไตล์ของเขาเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนร้อง ขอวิธีการย่างค่ะ คิดว่ามันน่าจะมีเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษด้วย เพราะว่าภาษาจีนเขาก็มี เราก็จะได้กินหอยอย่างถูกวิธีในสไตล์ของเขา สำหรับวันนี้ในการที่เราพามาลองร้านนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะฮะ หอยสด ปลาหมึกสด อย่างอื่นยังไม่ได้ลอง เพราะว่าเดี๋ยวจะไปลองร้านอื่น เบียร์สดไหม สด จบแล้วร้านนี้ บ๊ายบาย
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมเบียร์จ๋าทีวีค่ะ ช่วงวันที่ 22 กันยาถึง 7 ตุลาปี 2018 นี้นะคะ จะเป็นเบียร์จ๋า Special Week ค่ะ เราจะอัพคลิปทุกวันที่สำคัญห้ามพลาดนะคะ เรามีเสื้อลายพิเศษขายในช่วง Special Week นี้เท่านั้นด้วยค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ